รีโวหัวจะเตี้ยกว่า All New ตัวเก่าหรือว่า All New 2020 นะครับทำให้ช่วงหัวเนี่ยมันเล็กได้ประมาณนี้นะนี่คือเล็กสุดละ ส่งงานตู้ทึบสูง2เมตร10ครับใบนี้จัดเต็มมากครับผมนี่ ทั้งไฟนะครับเป็นไฟ2สีนะนี่เปิดไฟกระพริบเลย ไอซิ่งทรงเว้าหล่อๆนะ จัดไปแจ่มๆแล้วก็จัด กันตกนะครับผม เป็นกันตกชั้น2นะครับปากเว้านะครับผมเนี่ยครับปากเว้าหลบในนี่ มาแรงมากๆเลยนะครับทำกันต่อเนื่องเลยครับจัดให้เนียนๆเหมือนเดิมนะครับมีลูกค้าถามนะครับว่ากันตกเนี่ยเขาไปทำอะไรกันนะครับ กันตกชั้น2มันมีประโยชน์ก็คือ สมมุติว่าด้านล่างบรรทุกมอไซค์เนี่ยด้านบนก็จะบรรทุกของอย่างอื่นนะครับ มีประโยชน์แน่นอนนะครับทำไว้นะครับนี่ที่เขามาจัดทีเดียวนะครับ ใส่ตู้ทรงหัวเล็กนะครับ เป็นท้ายซิ่งนะ นี่ ตู้ทรงหัวเล็กนะครับ ใส่รีโวนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับมันจะไม่เล็กเท่าอีซูนะครับรีโวหัวจะเตี้ยกว่า All New ตัวเก่าหรือว่า All New 2020 นะครับทำให้ช่วงหัวเนี่ยมันเล็กได้ประมาณนี้นะนี่คือเล็กสุดละ ถ้าเป็นตู้สูง2เมตร10นะประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ถึงกับแบนราบนะนี่คือทรงหัว ไม่ถึงกับว่าแบนราบสนิทนะครับนี่ก็จะมีนูนๆช่วงนูนๆอยู่นะครับนี่ครับนี่คือทรงหัวเล็กนะแจ๋วๆเลยนะครับติดกระแสแน่นอนนะครับผมนี่ขอบคุณลูกค้าท่านนี้ครับ
โอ้โหเธอ หวานเจี๊ยบ
พี่ขอบคุณมากครับพี่ครับแจ่มเลยป่ะพี่ แจ่มเลยพี่โอเคโอเคนะ <laughs> ถูกใจเลยมาทีเดียวจัดทีเดียวเลยนะครับนี่ครบชุดนะฮะฝากติดตาม TikTok ด้วยนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผม ขอบคุณมากครับ